ข่าว Thai PBS ข่าวที่คุณวางใจ
ตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่เหตุชายใช้ปืนยิงรองผู้กำกับการสน.ท่าข้ามพบเสียชีวิตบนชั้นลอยในบ้านย่านพระราม 2หลังปิดล้อมนานกว่า 9 ชั่วโมง
ปลาหมอคางดำลางหนักกรมประมงออกประกาศย้ำห้ามเพาะเลี้ยงห้ามปล่อยโทษจำคุก2 ปีปรับ2 ล้านณัฐชาถามความรับผิดชอบต้นตอการระบาด
บังกลาเทศยังคงตึงเครียดไม่หยุดกลุ่มผู้ประท้วงรัฐบาลรวมตัวกรุงธากาไม่สนคำสั่งเคอร์ฟิวยอดเสียชีวิตพุ่ง 130 คนรัฐบาลเตือนคนไทยเลี่ยงพื้นที่เสี่ยง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชั่วโมงข่าวเสาร์อาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2567 คุณผู้ชมอยู่กับคุณอนุชาขำดวงและดิฉันปวีณาฟักทองค่ะ
ครบข่าวครบรถกับ 1 ชั่วโมงครึ่งนับจากนี้ครับและเช่นเคยครับชวนคุณผู้ชมเข้ามามีส่วนร่วมกับรายการของเรานะครับมาพูดคุยข่าวกันได้ในทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของ Thai PBS นะครับช่วงวันหยุดยาวแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะกำลังท่องเที่ยวกันอยู่นะครับและที่สำคัญคือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยหลายๆคนอาจจะเลือกไปเที่ยวหรือว่าไปเข้าวัดทำบุญกันนะครับ
ค่ะ